วันที่ 11 กรกฎาคม 2567 นางสาวสุจิรากิจเจริญ เกษตรจังหวัดสมุทรปราการ พร้อมด้วยนายสุรนาถศรีพันธ์ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ รักษาราชการแทนเกษตรอำเภอบางเสาธง และเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอบางเสาธง จัดประชาคมเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปี 2567/68 ในพื้นที่หมู่ 13 และ 14 ตำบลบางเสาธง เพื่อให้เกษตรกรรับรองความถูกต้องของข้อมูลการขึ้นทะเบียนเกษตรกรของตนเอง โดยให้เกษตรกรตรวจสอบข้อมูลและลงลายมือชื่อเพื่อรับรองความถูกต้องดังกล่าวไว้เป็นหลักฐาน ในการนี้ได้มีการประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ถึงความสำคัญและสิทธิประโยชน์ที่เกษตรกรจะได้รับจากการขึ้นทะเบียนเกษตรกร เพื่อรักษาสิทธิรับโอกาสและการช่วยเหลือต่างๆจากหน่วยงานภาครัฐ ณ วัดบัวโรย หมู่ 12 ตำบลบางเสาธง อำเภอบางเสาธง จังหวัดสมุทรปราการ โดยมีเกษตรกรเข้าร่วมดังนี้ หมู่ 13 ตำบลบางเสาธง เกษตรกรจำนวน 39 ราย พื้นที่ขึ้นทะเบียน 850.24 ไร่ และหมู่ 14 ตำบลบางเสาธง เกษตรกรจำนวน 11 ราย พื้นที่ขึ้นทะเบียน 225.85 ไร่
นะคะนางคณิษฐาทับจันทร์มี2แปลงนะคะเนาะแปลงที่1มี20ไร่นะคะเนาะแปลงที่2มี13ไร่ถูกต้องไหมคะปลูกข้าวนะคะกข61นะคะโชว์ตัวให้เพื่อนดูหน่อยค่ะ อันนี้นะคะขอมตินะคะ ว่าป้าคณิษฐาได้ทำนาจริงไหม จริงถ้าจริงทำยังไงคะ ค้างไว้ค้างไว้ ป้าคะ ยกมือหน่อยไปยกมือหน่อยค่ะค้างไว้
กรมส่งเสริมการเกษตร ส่งเสริมการเกษตรอย่างสร้างสรรค์ ก้าวทันสถานการณ์ ปฏิบัติงานด้วยความภาคภูมิ